โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้คือเราก็มาอยู่ในใน map Blade Ball กันนะครับ วันนี้ผมก็โดนชวนมาจาก อืมคุณเดอะฟอร์ด ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา ท้าประลองกันนะครับ ว่าผมจะชนะไหม โอเคมารอดูกันเลยว่าผมจะชนะไหมเอ้ยเจ๊เจ๊ใหญ่ ตัวอะไรเนี่ย <coughs> มือมาแล้วท่านผู้ชม เนี่ยคือคนคนเนี้ยเอกไคโท ชื่อโคตรแปลกเลย อืดมาเตะกลับเลย โอ้ไม่นะเพกเพกตาตายแล้วนะ ในในคุณเดอะฟอร์ด เข้าไปไหนอ๋อนี่ไงคุณเดอะฟอร์ดแต่งตัวเหมือนกบเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นคุณเดอะฟอร์ดกันนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าเขาจะตายกันเมื่อไหร่ โอ้ไม่นะคะว่า อืมผมเราเสียวจริงๆ แบบอยู่ดีเตะกันมันแล้วมันที่ผมตายเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเสียว อ่าแมนใหญ่อ่ะ โอ้ไม่นะมีคนหายตัวด้วย เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังขวางเส้นทางเขาอยู่ เออนี่ไงมา เกือบ อืมกดเลย โอ้ my god เอ้ยนี่อืมเด็กนักเรียน อ้าว เออ ใครไปอ่ะ ต่อไปผมก็ต้องมาสู้กับน้องเด็กนักเรียนคนนี้แล้วก็จับเบคอน เอ๊ะ อยู่ดีบอลมันก็ถูกดูดไปที่คนหนึ่ง จะเบคอนฉันไม่ไว้ชีวิตแกง่ายๆแน่ เอ้ยไม่ อะไรเนี่ยโอ้ดูฟอร์ดเขาสุ่มดาว ในสุ่มบ้างดิ หวังว่าคงจะไม่เกลือไม่เกลือนะไม่เกลือ ไม่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาใช้ดาบเป็นมีดเลยดีกว่า ผมจะใช้มีดทำครัว กับแรงระเบิดเป็น เป็นสเปดก็แล้วกันให้แบบเป็นเลือด เลือดไหลออกมาเลย ไหนดูดูเขาดิ เนี่ยผมผมอยาก อืม อะไรเนี่ย อืม ขอถ่ายรูปหน่อยครับ ครับ โอ้ my god เอฟ ซี นะ ไปถ่ายถ่ายบ้างดิถ่ายบ้างดิ อี น้องน้ำแข็ง คืออะไรกันนี้ เอาจริง เอ้ยมีน้อง มีคุระมาด้วย
Two hours later.
ถ่ายรูปเนี่ย เดี๋ยวผมต้องปรับด้วย พี่อัดวิดีโออยู่ไหม ครับ โอ้ my god ผมได้ออกคลิป ไปเปิดมาก็คนแรกเลย ซึ่งเป้าหมายของผมก็คือ การชนะแบบชนะคนเดียวอะแล้วก็จบคลิปเลยนะท่านผู้ชม โอ้ my god เพราะงั้นเดี๋ยวก็ข้ามไปเลยก็แล้วกันนะ หนึ่ง โอเคก็มาต่อกันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ใกล้จะรอบชิงชนะเลิศแล้ว
Nice.
ซึ่งเมื่อกี้นี่คือค้างมากเลย แต่ตอนนี้ผมเหมือนจะต้องไปแก้อะไรบางอย่างจนผมหายค้างแล้ว มั้งนะ เอ่อเจ๊จะเจ๊เขาจ้องจะเล่นผมท่านผู้ชม ซึ่งเป้าหมายของผมก็คือการชนะหรือว่าการได้ติดอันดับประมาณนั้น อืม อุ้ย บอลเซเลปี้ ผมชอบเรียกบอลแช่แข็งว่าบอลเซเลปี้ครับท่านผู้ชม อืมเร็วมากเลย